สวัสดีเพื่อนๆที่มีใจรักในตู้ทะเลทุกท่านครับ ในคลิปนี้ก็จะเป็นข้อมูลของปลาทะเลตัวจิ๋วที่มีสีสันสดใสสวยงาม มีความน่ารัก สามารถตอบโต้กับผู้เลี้ยงได้ และยังเป็นปลาที่เหมาะสมกับตู้นาโนอีกด้วย โดยในคลิปนี้ก็จะเป็นข้อมูลของปลาแก้วปะการังครับ แก้วปะการัง หรือ Clown Goby มีชื่อทางวิทยาศาสตร์ว่า โกบิโอดอน ซิตรินัส จัดอยู่ในวงปลาบู่ทะเล พบได้มากแถวแอฟริกา ฟิจิ อินโดนีเซีย มาลดีฟ หรือแม้กระทั่งในประเทศไทยเอง ก็สามารถพบได้ทั้งฝั่งอ่าวไทยและอันดามัน ลักษณะภายนอก ลำตัวจะแบนรี พื้นลำตัวจะมีสีออกโทนเหลือง ตั้งแต่สีเหลืองอ่อนๆ ไปจนถึงสีน้ำตาลเลยครับ ส่วนบริเวณดวงตาก็จะมีขีดเส้นสีฟ้า2ขีด บริเวณแผ่นปิดเหงือกก็จะมีขีดสีฟ้า2ขีดเช่นกัน และขีดสีฟ้านี้เองก็ยังไปปรากฏตามแนวขอบของลำตัว ทั้งบริเวณครีบหลังและครีบก้นอีกด้วย ในธรรมชาติสามารถพบปลาชนิดนี้ได้ที่บริเวณแนวปะการัง โดยมันมักจะว่ายน้ำไปเกาะตามกิ่งก้านสาขาของปะการัง เพื่อรอคอยอาหารที่อาจจะลอยไปลอยมาตามกระแสน้ำ และมันยังใช้ประโยชน์จากปะการังเป็นที่อาศัยหรือหลบภัยและวางไข่อีกด้วย โดยเจ้านี่เมื่อแรกเกิดมานั้นก็จะมีเพศเพียงเพศเดียว โดยพวกมันจะมีเพศเป็นเพศเมียทั้งหมด แต่เมื่อถึงวัยผสมพันธุ์มันก็จะสามารถเปลี่ยนเพศได้ โดยเมื่อเปลี่ยนเพศแล้วก็ไม่ใช่ว่ามันจะเปลี่ยนเลยนะครับ มันยังสามารถเปลี่ยนกลับไปกลับมาตามเพศที่ขาดแคลนได้ตลอด ดังนั้นมันจึงเป็นปลาอีกตัวที่อาจจะแพร่พันธุ์ได้ง่ายในตู้เลี้ยงที่เป็นระบบปิดครับ การจำลองสภาพแวดล้อมในตู้ทะเลให้เหมาะสมที่จะเลี้ยงปลาชนิดนี้ ก็ไม่ได้มีอะไรมากมายครับ อย่างที่บอกแหละครับว่าเจ้านี่มันสามารถเลี้ยงได้ในตู้นาโน ขนาดของตู้เลี้ยงจึงไม่ใช่ปัญหาสำคัญแต่อย่างใด แต่ว่าในตู้ก็ควรที่จะต้องมีซอกหินที่จัดให้มันเป็นซอกเป็นมุมสักหน่อยครับ เพราะในระยะแรกที่ลงปลาชนิดนี้ เขาอาจจะเครียดได้ง่าย แต่หากมันเริ่มคุ้นตู้คุ้นคนแล้ว ก็บอกเลยครับว่าเจ้านี่มักจะชอบเสนอหน้ามาขออาหาร เวลาที่เราเดินผ่านตู้อยู่เสมอๆล่ะครับ ส่วนเรื่องของอุปนิสัยใจคอ เจ้านี่มันเป็นปลาที่ค่อนข้างจะรักสงบเอามากๆ ถึงแม้ว่าในช่วงที่มันผสมพันธุ์ก็อาจจะมีตบตีแย่งชิงกันบ้าง แต่ก็ไม่ได้ถึงกับรุนแรงอะไรมากมายครับ ซึ่งโดยรวมแล้วเจ้านี่มักจะตกเป็นฝ่ายที่ถูกกระทำโดยซ้ำไปครับ ในส่วนของเรื่องอาหารการกิน ก็อย่างที่บอกแล้วครับว่า เจ้านี่มันเป็นปลาที่ค่อนข้างจะตัวเล็ก อาหารของมันก็จะต้องเล็กตามตัวไปด้วย โดยในธรรมชาติ มันก็มักจะกินเศษอาหาร กุ้งไมซิดไปจนถึงแพลงก์ตอนสัตว์ แต่ในระบบปิด นอกจากอาหารเหล่านี้ พวกมันเองก็ยังสามารถถูกฝึกให้กินอาหารสำเร็จรูป ทั้งแบบเม็ดและแบบแผ่นได้เช่นกัน ซึ่งอย่างไรก็ดี ถ้าเพื่อนๆสนใจที่จะเลี้ยงแล้ว ก็ควรเลือกปลาที่มันกินอาหารเม็ดมาจากร้านแล้ว ก็จะดีกว่าครับ แต่ถึงมันจะกินอาหารเม็ดได้ เพื่อนๆก็ควรจะต้องเสริมด้วยเนื้อสัตว์ทะเลสับให้กับพวกมันบ้างนะครับ ส่วนเรื่องข้อควรระวัง จะให้เรียกว่าข้อควรระวังเลย ก็คงจะดูไม่ถูกไปสักเท่าไหร่นัก อาจจะต้องเรียกว่าข้อด้อยซะมากกว่า ซึ่งข้อด้อยนี้ก็มักจะเกิดขึ้นกับคนที่เลี้ยงปลาชนิดนี้ ในตู้ทะเลที่มีขนาดใหญ่ครับ เพราะเจ้านี่โดยความที่มันเป็นปลาที่มีขนาดตัวค่อนข้างเล็ก หากเพื่อนๆนำไปเลี้ยง หรือปล่อยลงในตู้ปลาที่มีขนาดใหญ่แล้วล่ะก็ เพื่อนๆก็อาจจะหามันไม่เจอ และอาจจะไม่ได้เห็นมันอีกเลยก็ได้ ซึ่งจะทำให้เพื่อนๆพลาดโอกาสในการชื่นชมความงดงามของพวกมันนั่นเองครับ และสำหรับข้อมูลโดยสรุปก็ตามนี้เลยครับ เอาละครับ ก็จบกันไปกับข้อมูลของปลาตัวน้อย ที่สีสันจัดจ้านไม่ใช่น้อยๆเลยครับ ซึ่งผมก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับผู้ที่สนใจที่จะเลี้ยงปลาชนิดนี้นะครับ และถ้าเพื่อนๆเห็นว่าคลิปของเรามีประโยชน์ ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์คลิป เพื่อที่จะได้ไม่พลาดเนื้อหาสาระความรู้ใหม่ๆ และเพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะครับ สำหรับในวันนี้ สวัสดีครับ